สวัสดีค่ะ จุ๊บค่ะ จากเพจพยาบาลฟรุ้งฟริ้ง วันนี้เพิ่งตื่นค่ะ เวรดึกเมื่อคืนนะคะ ก็เดี๋ยวได้ตัวนี้มา ก๋วยจั๊บผู้กองค่ะ ฟึบ มันล็อกไหม เห็นหรือเปล่า อันนี้ค่ะ ก๋วยจั๊บผู้กอง เขาบอกว่ามันเป็นแบบสำเร็จรูปนะคะ ก็คือแค่เทน้ำร้อนแล้วก็ใส่ซองมันก็จะทานได้เลยค่ะ คือตอนนี้ตื่นมาหิวมากไม่รู้จะทำไงก็คือ อันนี้แหละตอบโจทย์ เส้นเหนียวนุ่ม หอมน้ำซุป เขาเค็มว่า เดี๋ยวมาลองกันดูนะคะ ขออนุญาตตั้งน้ำร้อนสักครู่ค่ะ
แล้วก็ไปรื้อผักในตู้เย็นมาค่ะ
พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่อันนี้ปะคะ <laughs> ลองนะ อันนี้มันน่าจะเป็นแบบ เครื่องปรุงอะ เหมือนมาม่าเลยทุกคน ทุกคนว่าไหม มันน่าจะแบบสะดวก คือจุ๊บตัดรูเล็กไป ไม่ทันใจเนาะ หิวแล้ว หอมแล้วว่า เลิศ นะคะ นะคะ ทุกคนไม่เห็นในหม้อใช่ไหมว่าน่ากินมากอ่ะ จุ๊บจะยก นี่คือในหม้อค่ะ เราใส่ผงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่เส้นนะ เส้นค่ะ เส้นต่อไป หิวแล้ว อันนี้หรือเปล่า ถูกต้องไหม ชิม ไปนะคะ มันเริ่มมีความน่ากินแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวจะยกกล้องไปให้ดูนะ นี่คือในหม้อค่ะ ดูดีเชียว เส้นเหนียวนุ่มอ่ะ คือเอาทัพพีไปโดนนี่คือรู้เลยอ่ะ ว่าเส้นมันนุ่มแล้วน้ำก็เริ่มข้นแล้วนะคะ ทุกคนเวียนหัวไหม แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ผักกันนะคะ ขอใส่แครอทไปเลยได้ปะ กลัวไม่สุก เสร็จแล้วทุกคน น่ากินไหม ส่วนอีกเครื่องเนี้ย ใส่อะไรมั่งเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาลองใส่เล่นกันดูนะ ลองชิมนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ โอ้ยเส้นเหนียวมากทุกคน สิดูสิ ไปชิมก่อนนะ ได้เลยอ่ะ อร่อยอร่อยมาก อร่อยค่ะ ไปลองชิมกันดูนะคะ ขออนุญาตไปทานก่อน หิวมากค่ะ สวัสดีค่ะ